เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วย Mognet Central ก่อนแล้วกันนะป่ะอเล็กซานเดรีย ฉันคิดว่าพวกเราอ่ะใกล้จะ เสร็จธุระเรื่องเรื่องแปลกประหลาดของ Mognet นะเขาอยากให้เราอ่ะเอาจดหมายไปให้ แอตล่าหน่อยนะ โอเคโอเค ขอบคุณมากเลยนะคุปโปต่อไปให้เราไปหาม็อก ที่อยู่ใน เบอร์มิเซียนะ คุณโจ๊กหมูนะครับขอบคุณสำหรับเก้ากุหลาบนะครับผมขอบคุณมากนะครับ อ่ะเรา Mognet นะ เราจะให้จดหมายกับ เอาเอาแอตล่านะ บอกว่า จดหมายจากคุปโป้เหรอ สงสัยจังเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไง จดหมายจากคุปโป้ถึงแอตล่า คือ ตอนนี้คือเราไม่ได้รับจดหมายอะไรเลยนะ เพราะว่าเครื่องจักรที่ Mognet Central อ่ะมันมันเสีย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรนั่นแหละกำลังหาบางอย่างที่ทำให้ เครื่องจักรมันเดินได้ smooth นะนะฉัน สงสัยว่าพวกเราน่าจะส่งจดหมายกันได้อีก ก็ต่อเมื่อเครื่องจักรมันซ่อมเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวฉันจะให้ ของนาย เป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับการ ส่งจดหมายนะ เราจะได้คุโปะนัดนะครับเราต้องการส่งจดหมายไปที่ ม็อกเลียวไหม อ่ะโอเคนะ ขอบคุณมากนะคุปโป ต่อไปนะครับเราต้องหาเราต้องไปหาม็อกเลียวนะ ม็อกเลียวจะเป็นม็อกที่อยู่ที่หมู่บ้านจอมเวทดำนะครับ ม็อกเน็ตนะ อยากจะ นายอยากจะทำอะไรเหรอเราจะ ให้ม็อกเลียวจดหมายไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการส่งจดหมายนะจากเอาแอตล่านะ จากแอตล่าถึงม็อกเลียวนะครับ ตอนนี้ก็คือ ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือ บอกเรื่องเครื่อง อะไรนะเครื่องจักรที่ Mognet Central มันเสียนะครับ นี่มันไอเทมพิเศษหรือเปล่าเนี่ยบางทีอาจจะเออฉันคิดว่าฉันใกล้ที่จะจัดการปัญหาแปลกๆที่ Mognet เหรอฉันต้องการให้นายอ่ะส่งจดหมายไปให้ คูโมะหน่อยอ่ะอ่ะโอเคโอเค ขอบคุณมากนะต่อไปให้เราไปที่อิฟเซน เออนายจะทำอะไรเหรอเราจะให้ จดหมายกับ คูโมไปนะครับ อะไรนะจดหมายเหรอขอบคุณมากเลยนะ จดหมายจากม็อกริวถึงคูโมนะ ก็พูดเรื่องเดิมแหละ แล้วว่าเราจะไปหาของซ่อมมาจากไหนอ่ะมันเป็น rare item อ่ะ ฉันไม่คิดว่าเราจะเจอได้ง่ายๆนะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอนะ เอาจดหมายไปให้ โมอิสหน่อยได้ไหมโอเคได้ โมอิสอยู่ Fossil Room มั้งแต่ว่า Fossil Room มันปิดไปแล้วใช่ไหม เราจะไปทางเข้านะ คีน่าฮิวกบนะฮะ จดหมายจากคุโมอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากนะดูดนะ เขาบอกว่าฉันเข้าใจแล้วแหละ mognet อาจจะต้องกลับมาทำงานได้อีกรอบหนึ่งนะ ฉันคิดว่าโมอิส โมอิสอ่ะน่าจะรู้นะ ว่าไอเทมนั้นมันอยู่ที่ไหนอ่ะ เราต้องการที่จะซ่อม mognet นะ แล้วไอเทมนั้นมันอยู่ที่ไหนอ่ะเขาต้องการให้เราเอาจดหมายไปส่งที่ไอ้น็อกกี้นะ อ่ะโอเคไป ขอบคุณมากนะ ไอตัวน็อกกี้นี่จะอยู่ดาโกเรโอนะครับ mognet นะ เราก็จะส่งจดหมายให้น็อกกี้นะครับ จดหมายจากมออิสงั้นเหรอ ขอบคุณที่ส่งนะ ฉันคิดว่า mognet เนี่ยจะสามารถกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะ ถ้าเราหาไอเทมที่ถูกเจอ ถ้าอยากจะถามว่าไอเทมนั้นมันคืออะไร พวกเราก็กำลังหาอยู่เหมือนกันน่ะ เออ เธอก็รู้ที่ฉันหมายความว่างั้นใช่ไหม สิ่งนั้นน่ะ สิ่งนั้นน่ะ สิ่งนั้น โอ้ย รู้แล้ว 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 อ้าว มันคืออะไรอะ มีเรื่องจะขอร้องหน่อยนะ เอาจดหมายไปส่งที่คุโปะได้ไหมอะ อ่าได้ ขอบคุณมากนะ เท่ากับว่าใช่ เราต้องกลับไปที่ <laughs> จุดเริ่มต้นนะ จุดที่อเล็กซานเดรียนะครับ move on เป็นวงกลมนะ จดหมายจาก เอ่อ น็อกกี้งั้นเหรอ ตอนนี้ฉัน สิ่งที่ฉันรู้แล้วแหละ สิ่งที่เราต้องการที่จะให้เครื่องจักรมันทำงานได้ก็คือ Super Slick Super Slick ก็คือลื่นสุดๆ ฉันได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับมันนะ ข่าวลือว่ามันมีบางคนในอเล็กซานเดรีย เออ นั่นคือสิ่งที่ฉันได้ยินนะนะ หามันแล้วก็ส่งมันไปที่เซ็นทรัลตอนนี้เลย ฮะ Super Slick อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าใครมันจะมี อ่ะ เราก็จะไปดูไปหานะครับว่า Super Slick อยู่ที่ไหนนะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวมี อยู่กับรูบี้นะครับ โอ้ บอกว่านายรู้ป่ะเนี่ย ตอนเนี้ย ตอนที่ฉันใช้ Super Slick อ่ะ ผมฉันก็สลวยสวยเก๋เลยนะ อยากลองบ้างป่ะล่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ไปสักอันหนึ่งแล้วกันนะ นายเอาไปให้ใครก็ได้นะ นี่ครับ เราจะได้มาแล้วนะ Super Slick นะครับ ขายครีมเหรอครับ Steam นะฮะ Steam ไม่ใช่ขายครีมนะ อ่า อยู่ตรงนี้นะ Mognet Central นะ อยู่ที่นี่นะครับ เราก็ไปคุยกับตัวในสุดนะ เฮ้ย นายมี Super Slick อย่างนั้นเหรอ เออเออคือว่าขอยืขอหน่อยได้ไหมอ่ะ อ่ะ ให้ไป ขอบคุณมากเลยนะ ด้วยของสิ่งนี้อะนะ ขอโทษ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะให้สิ่งนี้นายกลับคืนไปเลยนะ เราได้ Protect Ring นะครับ มีความสุขนะ เพราะว่าเครื่องจักรมันก็นุ่มนะ แต่ว่าฉันก็อะไรนะ เอาความสนุกของทุกคนไปหมดเลย ขอโทษด้วยนะ อ่ะ จบแล้วนะ quest Mognet Central นะครับ แค่นี้แหละ